มาดูคู่ซุปเปอร์เล็กกับยูกิกันบ้างนะผม เปิดหัวมาซุปเปอร์เล็กเตะก้านคอก่อนเลยนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมมายกที่หนึ่งเลยนะผม เนี่ย ยังไงต่อครับ ยูกิ ซุปเปอร์เล็ก อ่า ซุปเปอร์เล็กถีบนำครับ ยูกิถีบคืน
โอ้ ย
ยังไงต่อฮะ อี คู่นี้นี่คนจับตาดูกัน เกือบทั้งโลกอ่ะอ่ะผมพูดเลยมาในวงการมวยอ่ะถ้าเป็นคนที่ชอบมวยเหมือนกันอ่ะผมก็ว่า
ขออภัยนะคะกล้องบังนะคะ
แม่งก็เกือบทั้งหมดอ่ะ
ถ่ายได้แค่นี้จริงๆนะคะที่รักค่ะ
นะครับ ดูฮะซุปเปอร์เล็ก
ใช่ใช่ฝั่งนู้นจะเห็น
ยังไงยูกิเตะไม่โดน ซุปเปอร์เล็กจดจดจ้องจ้องอยู่ครับผมหาจังหวะอยู่นะครับผมชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ
ยกแรกก็จกๆจ้องๆ
อ่าห้ามศอกนะครับผมห้ามล็อกคอตีเข่านะครับผม
ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะยกแรก
นี่ฮะก็คือต่อยกระเตะแหละเออ
วันนี้พี่ซุปเปอร์เล็กมาแบบหัวทองเลยโอ้ยโอ้ย
นี่ครับผมซุปเปอร์เล็กก้านคอเตะบนสลับล่างนะครับผมยูกิถีบไม่โดนนะครับนี่ครับผมเตะซ้ายมายังไงต่อฮะซุปเปอร์เล็ก มา ซุปเปอร์เล็กเตะซ้ายครับ ยูกิโอ้โหเตะกวาดล่างซุปเปอร์เล็กเลยนะฮะยังไงต่อฮะ
ยังยังก็สะดุด
ยูกิเดินบทเดินบี้แล้วผม อ่า ซุปเปอร์เล็กถีบนำครับ ยูกิ มาซุปเปอร์เล็กถีบครับโอ้โหถีบหน้าไม่โดน นะครับ มาดิยังไงต่อ เตะขวาเขาให้ฮะ
โอ้ย
ซุปเปอร์เล็ก
Thirty seconds left in the first round.
อ่ะก็ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ยกหลอกมายังไงครับซุปเปอร์เล็กพยายามยกหลอกอยู่นะทุกคน
โอ้ ย
นะครับ ยูกิพยายามเตะขานะครับผมเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็ทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะ นะครับ ยูกิ พยายามย้ำขาซุปเปอร์เล็กนะครับ ซุปเปอร์เล็กเตะไม่โดนยูกิเตะที่เดิมอีกแล้วนะครับ
การการโอ้ย
นี่ครับผมถีบมา อุ้ยจังหวะนี้ใส่กันยับทุกคน นะครับผม มา ต่อเลยครับผมยกที่สองนะครับผม ถีบไปโอ้โหซุปเปอร์เล็กเกี่ยวไว้ มายูกิโดดเตะคืนครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เอาเลยเอาเลย
ซุปเปอร์เล็กเตะเสย
พี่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 เดินเลยค่ะพี่เดินเลยโอเค
อ่ะ
อะไรล่ะ
มาหวานเจี๊ยบฮะ เดินถีบนำซุปเปอร์เล็กเตะขวาเข้าให้ครับยูกิ โอ้โหคล่องมากนะผม
เป็นป้าไหม
ฟ้าให้เรา
step footwork ของยูกินี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไหมไก่
ผมบอกเลยว่า
ขอบคุณค่าพี่ก็ยังอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เขายังลูก ขอบคุณค่ะ
เฟี้ยวอ่ะ เอาซุปเปอร์เล็กเตะก้านคอยูกิซุดลงไปยังไงครับผมเข้ามาฮุกวงในกันโอ้โหซุปเปอร์เล็กนี่เผลอไม่ได้นะเตะก้านคอตะพื้นตะพือเหมือนกันนะ นะครับ ยูกิ เข้าไป
เอาเลย
เตะขวามาเ
ขอบคุณค่ะ
เออเออ
ตะขาเอาดิมาพับนอกพับในสลับกันแล้วผมซุปเปอร์เล็กถึงกระแลบลิ้นเลยนะครับผมดอกนี้มาต่อกันยกที่สามครับ มาซุปเปอร์เล็กเตะอืม อืมกรรมการเตือนนะผม ยังไงครับ ซุปเปอร์เล็ก
ออกก่อนทิ้งออกก่อน
โดนเข่าเข้าไป
โดนมันโดนเข่าซุปเปอร์เล็กไง
โยนเข่าเอายูกิเขี่ยล้มไปครับ นี่ฮะซุปเปอร์เล็กเตะไม่โดนครับ มีว่าวไปหนึ่งครั้งถ้วนครับ
ใช่ครับ
ยูกิยังไง
มันเตะตรงข้อ ตามข้อตามหมด
เรียบร้อย แลกกันวงในพยายามเกาะคอมีตีเข่าด้วยนะ
แล้วแต่ ยูกิมันเกี่ยวขาเก่งเลย
มันเกี่ยวก็เมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยวไง
ห้ามตีเข่านะผมกรรมการ
มันชอบเกี่ยวขา
จุกจิกเก่งอะ
บอก คิกบ็อกซิ่งครับยูกิยังไงซุปเปอร์เล็กโยนเข่าเข้าไป
เออ ไอ้อะมันโดนซุปเข่าซุปเปอร์เล็กมันเจ็บเหมือนกันเออ
เตะ ยูกิเหลี่ยมดีจัดครับผมรอจังหวะซุปเปอร์เล็กออกแข้งมานะผมเขี่ยขาหน้าล้มลงไปนะครับโหเหลี่ยมมวยดี ยูกิยังไง ระหว่างหัวทองกับหัวเทานะทุกคนดูดิ นะครับมายูกิ
เตะหน่อยพี่เอเตะหน่อย
ยับซ้ายสวยจัดจังหวะนี้ซุปเปอร์เล็กหน้าสั่นเลยนะ เกาะคอตีเข่าซุปอ่ายูกิพยายาม
เห็นป้าเดี๋ยวก็เกี่ยว
เกี่ยวนะเกี่ยว
เขี่ยเรื่อยๆนะเขี่ยขาหน้าขัดขาตลอดนะกรรมการเตือนแล้วนะครับผม
เกี่ยวเห็นป่ะ เกี่ยวขาเขาไม่เกี่ยว
จุกจิกขโมยมาก
นะครับ ยูกิเตะ
มันไอ้นี่ไม่ได้มันก็ต้องเกี่ยว
เตะเอาดิมาดิ มาผัดกัน
เกี่ยวจากเทลวัน
คุณทีฉันทีอ่ะเออ มา
เออ
ยูกิโอ้ยยกทุ่มลงไปนะครับผมซุปเปอร์เล็ก
ไอ้เหี้ยไส้แตก
ควรโดนใบเหลือง เอากันจริงป่ะ
อันนี้โดนแล้วโดนแล้ว
จริงเตือนหลายรอบแล้ว
มา
มันทำอะไรไม่ได้ไงเข้าใจว่า
ใช่พี่
มันทำอะไรไม่ได้
บ้านเตะเก่งๆโดนซุปเปอร์เล็ก
อ่า ต่าง
อ่า
เปลี่ยนอาวุธหมดอ่ะ
คนต่างฟ้องนะเอาดิ
ใบเหลืองเด้
ซุปเปอร์เล็กยังไง พยายาม บุกยูกิคืน ผัดกันเตะคนละแข้งมาคุณทีฉันที
เออเห็นป่ะมันโดนซุปเปอร์เล็กเห็นป่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้
ใครจะเตะขาใครหักก่อนมามาดูฮะ
เห็นไหมล่ะ
ซุปเปอร์เล็กเตะอืม
เออ
ออกแข้งได้สวยครับ
ดูทรง
กรรมการยืนจดจ้องอยู่ครับผมต้องจ้องเลยนะผมอย่าพลาดนะ ใครพลาดนี่เตือนทันทีซุปเปอร์เล็กเข้ามาวงใน
จับโคตรยาก
พยายามออกแข้งแรกกันตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปซื้อลูกเดี๋ยวก่อน
นะครับคู่นี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ออกหมัดสักเท่าไหร่นะครับซุปเปอร์เล็ก
นั่งเฉยๆเวลากินหนูไม่กินลูก
อืม
เกาะคอตีเข่าซะ นะครับผมกรรมการ เตือนอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ย
ถีบนำยูกิจะหมดยกแล้วนะครับผม จะหมดยกแล้ว ยังไงต่อมายูกิถีบไปซุปเปอร์เล็กโยนเข่าเข้าไป
เอ้ย
โยนคืนมายูกิ
เออโดนซุปเปอร์เล็กเข่าอ่ะไม่แพ้เข่าดีกว่า
เอาโอ้ยจังหวะนี้ นะผมยูกิเตะ ขารวบซุปเปอร์เล็กล้มลงทั้งยืนเลยนะโอ้โห หมดยกที่สาม